สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะคะ งวดประจำวันที่ 16 มี.ค. 2568 ค่ะ เด่นหน้าปกงวดนี้ตรงนี้ค่ะ สูตรลับศักดิ์สิทธิ์เด่น 3 ตัวมี 158 แอดจะจับให้เป็นที่ติดที่บนนะคะตรงนี้ เจ้าแม่สีเกตงวดนี้ค่ะ506ให้0ค่ะ01 04 09น่าจับตามองมากเลย0งวดนี้ ดูงวดที่แล้วเขาก่อนจ้า เด่น3ตัวตรงนี้ติดมาได้ถึง2ตัวด้วยนะ ออก94เลยค่ะ ให้469ตรงนี้ไม่มานะ7ตรงที่4ก็มานะคะงวดที่แล้วเนาะ มาทั้ง2ตัวเลยออก894หลังจากที่เขาหลุดนะคะงวดที่แล้วมาจริงด้วยมา2ตัวด้วยซ้ำแม่ หลุดแล้วต้องมา ไอเราลืมไปเลยว่าเขาหลุดเลยเขาต้องมา มา10หน่วยเลยค่ะ ดูงวดนี้158อ้าวรอลุ้นกัน ผลงาน0ก็น่าสนอยู่เนาะ ประทับทรงหน้าแรกค่ะ เต็งโต๊ด3ตัวมี4 1 5 9 6 8 3 1 8 9 6 5ตรงนี้รางวัล2ตัวมี1 5 1 8 6 5 6 8 8 4เข้าสักทีไหมเนาะเต็งโต๊ดเนี่ย งวดที่แล้วไม่เข้านะจ๊ะหน้าแรกนะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์เม็ดเดียวให้8ค่ะงวดนี้ มี81 82 86 84 89งวดที่แล้วให้7นะคะไม่เข้านะ แต่หน้าปกเขาแม่นนะ ชุดพิเศษ3ตัวค่ะ มี712 516 419ค่ะ850มี754ด้วยงวดที่แล้ว งวดนี้ค่ะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์เน้นให้0งวดนี้เม็ดเดียว มี01 03 05 07 09ค่ะ งวดที่แล้วให้4นะคะ วาย งวดที่แล้วให้4มี49นะออก94ถือว่าแม่นอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะงวดที่แล้ว น่าจะมาอีก จอมอูอิทธิฤทธิ์ยันแดงงวดนี้3ตัวมี150ค่ะ ชุด2ตัว1219 52 59 02 09อีกหน้าหนึ่งชูชกเรียกทรัพย์ค่ะ เด่น0กับ8มี02 04 82 84อันนี้ล่างหรือเปล่า มี5กับ6 51 58 61 68ทีเด็ดแจ็คพอตให้8ติดที่บนมี83 86แอดชอบดูนะทีเด็ดบางทีก็ให้เข้าเลย แอดว่าและเฉียว ทีเด็ดเขาก็เจ๋งตลอดแหละให้54นะคะละติดล่างตรงๆเลยนะงวดที่แล้ว ก็ให้เด่น5นะ งวดนี้8จะมาไหมคอยรอลุ้นรอลุ้น หนุ่มสกลคนอีสานค่ะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ฟันธงบน มี8รอง016นะคะ ล่างเขาให้0นะรอง145เด้อล่าง ดูงวดที่แล้ว อ๋อ ให้4กับ9ด้วยนะ เน้นที่4ด้วยนะ นี่ตรงๆเลยนะคะ94งวดที่แล้ว ล่าง ไม่มี5กับ4นะ อันนี้บนให้4ถือว่าเข้าๆนะคะงวดที่แล้วนะ งวดนี้เขาฟันให้8 8 0หรือเปล่า อันนี้ก็0นี่ก็0ล่างให้0เจ๊แดงองครักษ์ กลั่นดีแล้ว เด่น0กับ8นะคะ9ชุดพิเศษ มี02 04 05 8 06 82 84 85 86 89เลือกแล้ว2ชุด04กับ85ไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าจะเล่น เจ๊แดงไม่เข้าเด้อ เขาแค่ตัวเด่นนะติดดิดเด่นล่างด้วยนะ5นะ เอสแชมป์ปักหลัก ดูงวดนี้เอสแชมป์ปักหลัก ประทับทรงเด่นล่าง2ตัวมา1ตัวให้เด่นที่2กับ8นะคะ เดี๋ยวดูงวดที่แล้วเขานั่นไง เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวงวดที่แล้วให้เด่น1กับ6ไม่มาเด้อ ดูท้ายเล่มน่าสนมากเลยปากแดงศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็ชอบดูแค่ท้ายปก อาจารย์หนูงวดนี้ค่ะ เด่นสุด2ตัว บนให้เขาให้เด่น5กับ8นะคะ ตรงนี้51 56 81 86 3ตัวคู่โต๊ดบน เด่นล่างให้เด่น0กับ1นะคะ มี20 60 21 61ค่ะ ตรงนี้ พอนครนายกรางวัลบน มี12 14 15 17เบิ้ลก็11ล่าง50 52 56 58ถ้าเบิ้ลน่ะคือ55ล่างนะคะ งวดที่แล้วชนกันเข้าสักนั่นนะ อาจารย์หนูก่อน อาจารย์หนูเต็งโต๊ด 0464 0767 เด่นสุด2ตัวมา1ตัวให้เด่น4กับ7นะคะ ล่างให้เด่น5กับ9นะอาจารย์หนูมา54ล่าง งวดที่แล้ว อุ้ยแอดง่วงมากเลย อ้าว ครบแล้วค่ะ จบการบรรยายหนังสือปากแดงศักดิ์สิทธิ์แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ